คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ได้ยินเสียงบ่ค่ะ เสียงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำเชียอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้มาไกลอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาเก็บบรรยากาศให้พี่น้อง ผ่อนคลาย ให้เพิ่นได้ถือเลขเนาะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชียสิพาไป ตามแนวทางของPFC เพิ่นส่งตัวเลขปูให้
ครับ
ค่ะ บนลางหางเดียวค่ะ แต่ว่า ปูเพิ่นกะ บ่บอกว่าอยู่ไสหมองใด ค่ะ เพราะว่าย่านดัง
ครับ
ค่ะ เพิ่นบอกมาว่าจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าก่อนอื่นน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณตัวเลขปูกับ
ครับผม
อ้ายที่เพิ่นส่งตัวเลขให้เนาะ
ครับ
ค่ะ บนลางหางเดียวค่ะท่านผู้ชม สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเลขมีเข้ามีหลุดนำเชียร์นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในงวดวันที่ 16 เมษายน 65ค่ะท่านผู้ชม เฮาย่างขึ้นไปเทิงผุนซะก่อน
ครับ พาพี่พาน้องไป เปลี่ยนบรรยากาศครับ
แม่นอยู่
นี่คือต้นหมักแข่งปลาเนี่ยน้ำเชื่อ แข่งปลาวะ
บ่เคยรู้จักดิ
ไปเบิ่งไกลๆ
แต่ว่ามันต้นใหญ่
มะเขือปลาดอกมัน
ขึ้นบันไดอีกแล้วโอ้ยขี่กระป๋อม ขึ้นบันไดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมจอยแบบนี้ล่ะคอย
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ดิ๊กทำไมไม่เดิน
นี่ไง
แต่ว่ามันก็เป็นดอกอยู่ดิเถอะ
นี่ ดอกมะเขือปลาวะแข่งปลานี่ นี่คือ
อ๋อบักเขียอีหยังคือสิหน่วยใหญ่แท้
แข่ง
บักแข้ง แต่ว่าดอกมันก็เป็นดอกอยู่เนาะ
ครับคือกันอยู่
ลงไปทางใต้เด้อค่ะท่านผู้ชมเป็นน้ำตกวังตะไคร่บ่ท่อ
ครับวังตะไคร่
คนหลายหลายค่ะ ไปทั่วทีบทั่วแดนเฮา <laughs> ป้าดเมีย ขึ้นมาสูงแล้ว เอาคือบ่ลงยางเนี่ยปล่อยเพิ่นยางก็ได้เถอะ
เอาลูก เดิน
ไป ย่างบักละมันนี่มันเป็นอัน หมด
เดินเดิน
มา อ๋อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกว่าเลขอัน ปู่เพิ่น นิมิตเนาะ
ครับเป็นเลขนิมิต
เพิ่น ค่ะเป็นเลขนิมิตเพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็อยากได้ เลขนิมิต เพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่า งวดว่าหันเพิ่นเข้าตรงๆเลยดิ เพิ่นว่า
โอ้ 618เลยบอก
618น้ำเสียก็โหคือกันนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฟังแต่เพิ่นเว้าเฮาบ่รู้เนาะงวดว่าหันเนาะ
แมนครับผม
เพิ่นเว้าสู่ฟังมันก็อาจสิแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเพิ่นถึงได้เว้าให้ฟังเนาะ ค่ะ งวดนี้มาถึงเฮาแล้วก็สิให้เข้าคือเก่าแล้วค่ะท่านผู้ชม
อุ้ยหมด
หมดหมดหมด ยุขาปัดออกเลย ยุขาเต็มตีนเลย เต็มทั้งตีนหน้าตีนหลังเลย อ๋อยัง เอาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขกะ บ่หลายหางค่ะ น้อยหางค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน อ่อนส่วน เขียวงามค่ะค่ะท่านผู้ชมขนาดเทิงภูดินี่ ขึ้นมาเทิงภูเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่บ่แห้งบ่แล้งเลยเนาะ
ครับ
งามค่ะ อันนี้ก็งามคือกันเอาย่างบักลาบัดนี้
บ่มีหมดแล้วไปทางนี้ไป
ใส่เอาเลขปูมาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขปูPFC เพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นบอกว่างวดว่าหันปูให้618เลยค่ะ PFC เพิ่นก็บอกว่าปูเพิ่นให้ สามตัวตรงๆเลยคือ618ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้แล้วมาฮอดเฮาก็ขอให้เข้าคือเก่าเด้อค่ะ เพิ่นย่านมันเบิ่นเพิ่นก็ให้ บน868 886เลขล่าง71หางเดียวค่ะท่านผู้ชม แบบนี้พี่น้องเพิ่นตามหา เพิ่นบอกให้น้ำเชี่ยตามหาแบบนี้เขาหลุดเพิ่นบ่ว่ามันบ่หายหาง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าหลายเขาก็ โอเคอยู่ดีเนาะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
พูดถึงเลขล่างกันตรงกับแม่บ้านที่น้ำเชี่ยได้อยู่ดีเนาะ
เลข เนาะเพิ่นว่า7หลัก10บ่
ครับ7 หลัก 10 กลับมาอยู่แม่นครับ
สายแม่บ้าน
เลขที่ว่ามันสลับออกบนออกล่างน้ำเชี่ยบอกอยู่
ค่ะ ไปไสล่ะ
ไปหาแม่ก่อน
มาบักลามาบรรยากาศดีค่ะคือหยังนี่ ไปเฮียนเฮาบ่ได้ย่างจังซี่ดิคันบ่แม่นอยู่ดอน มา โอ้พาย่างออกกำลังกายเพื่อสิให้ได้ลดหุ่น สินั่งดิบัดนั่นเห็นบ่โอ้ย งวดนี้ลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขมันหางเดียว
ครับ
ซื้อ
บ่
ตัดแน่ก็ดีเนาะ
แม่นบ่ลงทุนหลายว่าง่ายๆเหมือนกับว่าเพิ่นย่านมันเบิ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นย่านมันเบิ่นมันหาม
เพิ่นย่านหาบ
ครับ
เดือนนี้ดิล่ะเฒ่าแม่นบ่
เดือนนี้ครับพี่น้องเคย
4422หรือ244ฮะข่อยก็ลืม
422ครับ
<laughs> มันสิมาห้องเก่าอยู่ดิเลข อัน
เนาะเลขเบิ้ลสิออกมาช่วงนี้เนาะคล้ายๆกัน
ปีนี้ แม่นอยู่ เลขปีนี้มาแปลกเอาปีที่แล้วมาออก
อยากก็จะมาออกงวดนี้ทอดเนาะน้ำเสีย <laughs> ใจก็ได้ <laughs> อุตส่าห์จะจับเลข3ตัวให้พี่น้อง FC แล้ว
ค่ะ
ยังจะมาหาไปให้เบิ่งอยู่
เบิ่งเลขอยู่หลังดุกดิกกันนะ ตัวใดหนอเลขอยู่หลังดุกดิก ตะกี้ได้ดีดีค่ะท่านผู้ชมตอนแต่ที่น้ำเชี่ยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปน้ำเชี่ยเปิดเอาอยู่หลังดุกดิกได้ทีละตัวส่งให้หน้า เพิ่นซื้อเลขเนาะ
มา ลูกมาเด็ก
อ๋อค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกก็นะค่ะ เลขปู่เพิ่นนั่งเอาเพิ่นนิมิต เพิ่นฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยเด้อค่ะเพิ่นเคยได้ เพิ่นก็บ่บอกว่ามาแต่ไสค่ะเพิ่นบ่อยากดังค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้งวดนี้ก็คือ868 886ค่ะท่านผู้ชมเลขล่างก็71ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็พยายามหาแบบนี้ให้พี่น้องอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นมักทุนเพิ่นน้อยค่ะ มักกระจัดขัดกระพานเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ฮ้อนบ่บาดนี้ โอ้เลข3ตัวงวดนี้พาพี่น้องถืกแน่แม่เนาะ
ครับ
ค่ะ บ่มีผิดคัน โตเดียวที่เพิ่นให้มาบ่ผิดเนาะ
ครับ
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ผิดค่ะท่านผู้ชม
จังได้ก็ต้องโดนอยู่แล้ว
แม่นอยู่พอเจ้าหอการันตีมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า อันที่น้ำเชี่ยเว้าให้พี่น้องฟังน่ะของจริงของแท้
ของจริง ของแท้มีมาตั้งแต่โบราณ
ค่ะพ่อเจ้าหอเพิ่นก็เป็น
เซียน
นายใหญ่บ่เฒ่า
ครับ
เป็นตำรวจหรือทหาร
เพิ่นน่าจะเป็นทหารนะ
เนาะ
ครับ แถวโคราชทหารหลาย
ค่ะพ่อเจ้าหอเพิ่นเนี่ยการันตีมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า โหน้ำเชียมีด้วยเหรอเพิ่นว่าเพิ่นโทรมา เพิ่นก็ถูกตลอดอีหลีค่ะเพิ่นว่าไม่มีผิดถูกตลอดชีวิตนะลูกเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นก็ได้มาแรง เอาค่ะท่านผู้ชมถือว่าน้ำเชียก็สิเอามาแบ่งปันพี่น้องค่ะบ่เว้าหลายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะสิไปไส
มันหมดกัด
หมดกัดหั่นแล้วหันอยู่ค่ะ โอ้ยปานลูกหน่อย เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเนาะค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชียในงวดวันที่16เมษายน65ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> หนูก็สวัสดีสิลูก